เฮ้ยมันชกกับพี่ทำไมวะ
ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่
ได้ไงวะ
ผมขอโทษครับพี่
ไม่ได้ไงคน อย่าเลย
ผมขอโทษครับพี่
อะไร
เออใช่
เอาฮอนหน่อยไหมครับพี่ โอ้
หันหน้ามาสิ
ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่ฮอนรสน้ำผึ้งผสมมะนาวครับ
เอาเสียงดูนะเสียงดูนะ กำลังใจเขาเสียงดูนะ
Action.
เฮ้ยวันนี้ไปกินเหล้ากันดีกว่าชวนไอ้ฟินดีกว่า
เอ้ยฟิตอยู่ไหนล่ะ
ไปดีกว่า
เอาฟินเอ้
ฟินเอ้ย
ยฟินเอ้ยโอ้ ฟินเอ้ยไปเร็วไปสังสรรค์ดีกว่าเร็ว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 
กินเหล้า กินเหล้าเร็ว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 
ฟินเอ้ยฟิน
เร็ว
มันไม่ตื่นเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ตื่นนะ ไอ้ฟิน เอา เอา ไอ้ฟิน ไอ้ฟิน ไอ้ฟินโอ้ลากสายมาแล้วฟินฟินเลย เฮ้ย
ไอ้ฟินมันเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมมันไม่ตื่นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยหรือว่า หมอนตัวนี้
ทำไมหรอ
นี่มันหมอน หนานุ่มหลับสบายขึ้นมาตาย
ไอ้น้ำมานี่ดิ
อันนั้น ว่าไงครับพี่
ซื้อข้าวให้พี่หน่อยดิ
เอาอะไรอีกไหมครับ
เอาน้ำแข็งกับแปรงสีฟันหน่อย
ได้ครับ อัน นี่ครับพี่
ขอบใจมาก
เนี่ยพี่ผมไปซื้อข้าวให้พี่เนี่ยตัวดำร้อนก็ร้อนครับ
นี่ แป้งเย็น เอสตา เอาลองใช้
ก็นี่ใครเขาใช้กันครับ
เนี่ยคนทั่วไปก็ใช้เนี่ย